ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว ROV Free Fire Roblox City กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เข้าสู่ช่วงราชา1-1สมแชทโลกไม่เคยแพ้เขาก็ดูมันใส่รูปดิ ใส่รูปหาอะไรวะ ใส่รูปไอ้รูปการ์ตูนน้องๆรูปการ์ตูนโชว์กล้ามอ่ะแต่พี่ใช้พลังแฝงโหดพี่เลยนะครับ ก็คือพลังแฝงนี้นะครับอ่ะพี่สามารถใช้พลังแฝงใน1-1ได้นะ ทุกคนอาจจะทำไม่ได้ ถ้าใครสนใจ1-1กับพี่นะครับ ก็อยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับอ่ะโอ้โหเจอรอเลี้ยวรอคอกอีกแล้วว่ะน้องๆ พี่บอกไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครเล่นรอเลี้ยวในโหมด1-1อ่ะตะกับคอกระดับต่ำนะครับ ถ้าใครอยาก1-1กับพี่ครับ ก็อยู่ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าหน้าโปรไฟล์ YouTube พี่นะครับหรือว่าแอดไลน์มาที่ DB763 นะครับ ไม่งั้นก็น้องๆถ้าอยากแพ้ก็เดิมพันค่าห้องอ่ะแบบเสียค่าห้อง50 บาทนะครับ แบบพัดเชิงครับ ถ้าใครอยากแพ้ก็แอดมานะครับ หรือว่าเดิมพันขั้นต่ำ500นะครับ พวกขี้ฟันก็ต้องทักมาครับ ไอ้รอคอกแต่พี่บวกกันมาเลยน้องๆ ไม่ต้องหนีเลยไอ้รอคอกอะพี่เคยเจอเยอะแล้ว เคยเจอมาแล้วเคยเจอมาเยอะแล้ว เคยเจอมาเยอะแล้ว เคยเจอมาเยอะแล้วไอ้รอคอกอะให้มึงเวล2ก่อนด้วยมากูให้มึงเวล2ก่อนด้วยมา เอ้าเฮ้ยเฮียแรงจัดน้องๆ เฮียแรงจัดเลยตายว่ะ เฮียไม่รอดว่ะน้องๆไอ้สัตว์แรงจังวะ skill มันอะ ไอ้เฮีย skill อย่างคอกเลย skill อย่างแรงเลยว่ะskill อย่างแรงเฉยเลยอ้าวไม่เป็นไรนะครับพี่ต่อให้มันนะครับ แบบนี้ถือว่าคอกนะแบบไอ้เหี้ยเดินและ skill ถอยหลังเอาตัวมันเก่งกว่าด้วยเว้ยเอาจริงตัวมันเก่งกว่าด้วยนะครับ ตัวเก่งกว่าแต่เล่นได้แค่นี้น้องๆดูดิ มาดิมึงมาบวกในป้อมดิ มาในป้อมเลยมา ไอ้เหี้ยมาในป้อมเลยมาเอ้า โอ้โหไอ้เหี้ยระบบอย่างคอกกดอัตโนมัติน้องๆแม่งพุ่งไปนู่นเฉยเลย ไอ้เหี้ยฮีโร่ยืนใกล้ๆแม่งพุ่งไปนู่นเฉยเลย มากูหลบได้ไอ้น้องกูหลบได้ stun อีกทีนึงครับ stun อีกทีนึงครับเอาเหรอเอาเหรอกูในป้อมเหรอ กูในป้อมเหรอ กูในป้อมเหรอกูในป้อมเหรอเอากูในป้อมเหรอ เอากูในป้อมเหรอมาดิ มาดิ มาดิ มานามึงหมดไอ้โง่ ไอ้โง่มานาหมด ไอ้โง่มานาหมด ไอ้โง่มานาหมดไอ้ควาย โง่เราเรียกโง่โง่ เราเงียบระดับต่ำน้องๆเดี๋ยวพี่จบบ้านมันได้จบได้เลยนะครับถ้าตีบ้านได้ขนาดไหนก็ตีไปเลยนะครับเพราะว่าลอเรียวมันเก่งกว่าเราอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราชนะมันได้อะแสดงว่าฝีมือเราเป็นระดับสูงเว้ย เหี้ยชนะลอเรียวได้คือฝีมือระดับสูงเว้ยน้องๆเข้าใจปะ อ้าวเราออกตัดเลือดก่อนเลยสะท้อนใช้ไม่ได้นะครับเปลี่ยนเป็นกันเวทนะครับ สะท้อนใช้กับมันไม่ได้นะเราออกเป็นกันเวทแล้วก็ตัดเลือด แล้วเราบวกมันกับวันไหวนะเว้ย บวกกับมันไหวนะเว้ยช็อตนี้บวกกับมันไหวนะเว้ย บวกกับมันไหวเลยเว้ยใส่เลยยิงใส่เลยพี่ไม่หนีครับยิงใส่เลยไม่ต้องมีการแบบเหลี่ยมอะไรทั้งสิ้น ไม่มีเหลี่ยมครับระดับนี้ ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีเหลี่ยมน้องๆระดับนี้รอเลี้ยวรอข้อกับพี่ตบมาหมดแล้วทั้งเซิร์ฟอ่ะยันเม็ดส้มอ่ะน้องๆพี่บอกไว้แล้วนะครับว่า1-1กับรอเลี้ยวอ่ะ ถ้าใครแพ้รอเลี้ยวได้อ่ะถ้าเล่น roam แล้วชนะรอเลี้ยวได้ถือว่าเก่งครับเป็นฝีมือระดับสูงครับ จำไว้นะครับไม่ใช่แบบข้อๆน้องๆเขาจะคือแบบนี้พี่ชนะมันไปแล้วนะเว้ย ถึงแม้มันจะ late game ถึงแม้พี่จะแพ้มันอะแต่ก็พี่ก็ชนะมันไปแล้วเพราะว่าพี่ kill มัน2ตัวก่อนนะครับ เนี่ยเราตอนมัน up level อย่างเงี้ยเราบวกกับมันได้นะเว้ย ตอนมัน up level อ่ะเพราะว่ามันจะไม่ฮิวเลือดไงตอนมัน up level ใช่ปะ เพราะมันเอาโล่นั้นมาเว้ย ออกมันขึ้นเป็นการเวทเลยนะครับ เปิดเหรอให้กูเปิดอ่ะมาดิ มาดิเอา มากูต่อให้ด้วยกูไม่มีพี่ skill ไม่โดนมาสักนิดเลยนะครับ พี่ skill ไม่โดนมาสักนิดเลยนะ พี่ skill ไม่โดนมาสักนิดเลยนะ ไม่โดน skill สักนิดเลยนะ มาดิ ulti มาอีกดิเก็บเลือดด้วยซ้ำเก็บเลือดเหรอกูตีมึงธรรมดาเนี่ยมา กูตีมึงธรรมดาเนี่ยมา กูตีมึงธรรมดาเนี่ยกูตีมึงธรรมดาเนี่ยไอ้คอกกูตีมึงธรรมดาเนี่ยไอ้เหี้ยรอเลี้ยวคอก พี่ตบมาหมดแล้วรอเลี้ยวอะครับน้องๆอยากเจอแบบเก่งๆแบบเม็ดส้มว่ะ ไอ้เหี้ยมันรอเลี้ยวคอกเนี่ยพี่ตบมาหมดแล้วรอเลี้ยวฟลอเรนติโนหยานนาคอสอะไรเลนอะไรเงี้ย ตัวแบบคอกๆอะครับ พี่ตบมาหมดแล้วเว้ย เหลือสัก100เหลือให้สัก100แบบ ไอ้เหี้ยแบบหือแบบหือเดี๋ยวพี่จัดให้ถ้ามันหืออะ เหลือให้สัก100ถ้ามึงหือกูจัดเลยเนี่ยมึงหือเนี่ยมาไอ้ข้อกูไม่หนีกูยืนตีเนี่ยพี่กดปุ่มตีธรรมดาเนี่ยกับมันอะพี่กดปุ่มตีธรรมดากับมันเลยน่ะมา ไม่มีหนีครับ ไม่มีหนีครับไม่มีหนีครับหนีดาบพี่คอกได้เลยครับ หนีดาบพี่คอกได้เลยครับหนีดาบพี่คอกได้เลยครับ หนีดาบพี่คอกได้เลย ไม่มีหนีไม่มีหนีโอ้ได้ฮิวเลือดด้วย ได้ฮิวเลือดด้วยเหรอฮิวเลือดด้วยเหรอ ฮิวเลือดด้วยโอ้โหเห็นไหมพี่ไม่หนีน้องๆใส่สูตรครับ ระดับสูงไม่มีหนี ระดับสูงไม่มีหนีครับใส่สูตรก็คือใส่สูตรใช่ปะ มันฮิวเลือดด้วยนะครับทั้งฮิวเลือดทั้งเก็บเลือดอ่ะ แต่พี่อ่ะน้องๆเข้าใจปะระดับสูงจะไม่หนีครับไอ้เลือดมันเหลือนิดเดียวเนี่ยพี่เดินไปตีก็แตกแล้วเหลือแค่100เดียวเอง เนี่ยเดี๋ยวพี่คิวมันนะพี่จะคิวมันตอนไหนก็คิวได้เว้ย อ่ะน้องๆก็หาว่าพี่โม้อีก เอ้าไอสัตว์มาดิมาดิมาดิกูไม่หนีด้วย กูให้มึง skill เนี่ยกูให้มึง skill เลยเนี่ยเอา เก็บเลือดอ่ะ เก็บเลือดอ่ะ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยอ่อยให้มันเกินไปแล้วอ่อยให้มันเกินไปแล้วอ่อยให้มันเกินไปแล้ว อ่อยให้มันเกินไปแล้วน้องๆ ถือว่าอ่อยให้มันนะ3-3ถือว่าอ่อยให้มันเดี๋ยวไปตีป้อมมันดีกว่าน้องเดี๋ยวไปแอบตีป้อมมันดีกว่า เหี้ยติดหนืดจัดเลยวะ ไอสัตว์ติดหนืดจัดเลยวะออกอะไรดีว่ามันติดหนืดจัดเลยวะ คือถ้ามันโดนมาลำแล้วมันติดหนืดจัดเลยเว้ย เอานี่ไปสอยป้อมมันดีกว่า เอานี่ไปสอยป้อมมันเดี๋ยวมัน late แล้วด้วยน้องมัน late แล้วด้วยเราไปโดนมันสองตัวเว้ยไอ้เหี้ยของมันของมาสามชิ้นแล้วล่ะของพี่แค่สองเอง ของพี่แค่สองเอง ของมันมาสามชิ้นแล้วเฮ้ย ของมันมาสามชิ้นแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแรงจัดเลย แรงจัดเลย ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วกู ไปแล้วกู ไปแล้วกู ไปแล้วกูไปแล้วกู <laughs> น้องเอ้ยจะได้ไหมชนะมันมีหลายวิธีการชนะน้องพี่ไม่เคยแพ้อยู่แล้วคอกอ่ะเออชนะแบบนิ่มๆอะครับเออไอ้คอกเนี่ยเออไอ้ที่เราเลี้ยวคอกแพ้โลมอ่ะเล่นเราเลี้ยวแพ้โลมน้องคิดว่าคิดได้ไงครับ โดนพี่อัดคาบอครับเอออย่างนี้เราต้อง report นะครับเพราะว่าอะไรเพราะเราเจอข้อไงน้องๆ ถ้าเราเจอข้ออย่างนี้ให้เรารีเลยนะครับ ใส่รูปตัวการ์ตูนกูชอบจัดเลยว่ะเฮียคอกจัดเลยโอ้โห30 50ดาวน้องๆยังแพ้พี่